ฝนตกนะคะวันนี้ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ น่าอยู่มากค่ะ หมู่บ้านที่พ่ออยู่นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นเหมือนทาวน์โฮมชั้นเดียว หมู่บ้านน่าอยู่มากๆค่ะ บางหลังก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ แต่หลังใหญ่มาก บรรยากาศนะคะ นี่จะเป็นที่จอดรถ ฝนตกนะคะ แต่ก็จะเป็นแบบ ตกปรอยๆ จะบอกว่า แล้วก็มีลมด้วย ถ้าไม่มีลมจะไม่หนาว ถ้ามีลมไม่หนาวมาก เวลาที่นี่นะคะ ก็จะเช้ากว่าที่เมืองไทย 6 ชั่วโมงค่ะ ให้ดูหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ บางหลังเนี่ยก็จะเป็นบ้านเดี่ยว น่าอยู่มากๆเลย บ้านชั้นเดียวนะคะ ที่นี่จะแบบ เป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็ ต้นไม้มันไม่ตายนะคะ มัน sleeping มันนอนหลับอยู่ ค่ะ กลับก่อนนะคะ อยู่ข้างนอกนานไม่ได้ หนาวมาก